สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Accord 2.4L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 ด้วยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้เครื่องแรงขับดีขับมันแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ VTEC ค่ะ 2.4 VTEC ค่ะ รถสวยสภาพดีเครื่องแรงขับดี full option เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ เบาะหนังสีครีมสวยค่ะ Honda Accord 2.4L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2004 ค่ะ ดาวน์ 20,000 บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ